สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อจะมีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาในวันที่ หนึ่ง เดือนเมษายนนี้นะครับ แต่ก่อนหน้าที่จะพาไปดูตัวละครใหม่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับว่าเซิร์ฟจีนย่อตอนนี้เนี่ยในตู้สุ่มตัวละครปัจจุบันตอนนี้ครับมันมีอีเวนต์สุ่มโจเซ่ร่างปีศาจนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีในตู้ตั๋วแดงอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นอีเวนต์ดังนั้นก็จะมีโอกาสได้โจเซ่ร่างปีศาจเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวใหม่เลยนะว่าตัวใหม่ที่เข้าเซิร์ฟจีนย่อในเดือนเมษาเนี่ยเป็นตัวอะไรนะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวใหม่ที่เข้ามานี้นะครับ ก็จะมีชื่อว่า Gale Wind นะ จริงๆก็แล้วแต่คนอ่านแหละ แต่ว่าให้เข้าใจตรงกันว่าหมายถึงตัวเดียวกันก็พอ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ background คร่าวๆ ถ้าเป็นในฉบับวันเนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกวันหรือว่าเรียกโอเนะนะครับ ตัวนี้เดิมทีมันจะเป็นหุ่นยนต์นะ แต่ในฉบับมังงะของอาจารย์มุรตะ ตัวนี้ก็จะถูกโมใหม่มาเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับ ก็คือเป็นนินจาจากหมู่บ้านนินจานะครับ ก็จะเหมือนโซนิกเลย แล้วก็ตอนหลังได้เข้ามาร่วมกับสมาคมมนุษย์ประหลาดนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหนึ่งในผู้ที่กำลังถูกคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารของสมาคมนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Gale Wind อันนี้มีอะไรมาให้ดูนิดนึงนะครับ ใช้ Google Translate แปลนะครับ อันนี้ <laughs> คือมัน <laughs> เห็นมันแปลแล้วก็ <laughs> ผมก็ปวดตับแทนเลย เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้แปลประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับ มันแปลเป็นอย่างอื่นด้วยวนๆไปเลยอะอย่างอันนี้นะครับ <laughs> คือมันแปลว่ากระเทยที่มีลมแรงเนาะ เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ได้จะว่าอะไรคนที่เป็นเพศสภาพนะครับ คือพอดีมันสะกิดใจนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า Google Translate ที่ผมเอามาใช้แปลเนี่ย มันจะมีคำประมาณนี้ออกมาบ่อยมากเลย ก็เลยสงสัยว่าในมังงะเนี่ย เจ้าตัวละคร Gale Wind นี่คือถูกปรับให้เป็นตัวละครที่เป็นเพศสภาพหรือเปล่าอันนี้ อันนี้ผมไม่ทราบจริง คือถ้าใครรู้ปูมประวัติอะไรที่มากกว่าผมเนี่ยก็ยังไงฝากบอกผมด้วยทีนิดนึง ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับคนที่ทราบประวัติของเจ้า Gale Wind เพิ่มเติมนะ คืออันนี้เนี่ยมันไม่ได้สะกิดใจอะไรผมเลยจริงๆนะ จนกระทั่ง Google Translate มันมาแปลแบบนี้ให้นี่แหละ ผมก็เลยเริ่มสงสัยขึ้นมาเลย ก็ <laughs> ลองลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ แอป Google Translate ในมือถือนะ เออ ก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังกันเพิ่มอีกก็แล้วกันนะครับ โอเคเราเรานอกเรื่องกันมาพอแล้ว เรากลับมาเข้าเรื่อง topic หลักกันดีกว่า ก็คือรายละเอียดของความสามารถของเจ้า Gale Wind นะครับ คือบทบาทคร่าวๆที่ผมได้ลองดูมาเนี่ย บทบาทของเจ้า Gale Wind คร่าวๆก็คือจะไปเน้นที่การทำให้อีกฝ่ายติด debuff effect นะครับ ซึ่ง debuff effect ที่ว่าเนี่ยมันจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือการทำให้อีกฝ่ายติดอาการบาดเจ็บภายในนะ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติด stun นะครับ Gale Wind เนี่ยจะเป็นตัวละครฝั่ง monster นะครับ ซึ่งจะอยู่ในระดับของอสูรนะ แล้วก็สายพลังของ Gale Wind ก็จะเป็นสายต่อสู้นะครับ ซึ่งที่แรกเนี่ยก่อนที่มันจะเข้าผมคิดว่ามันอาจจะอยู่สายอุปกรณ์ก็ได้ แต่ว่าโอเค ถ้ามันอยู่สายต่อสู้ก็ไม่มีปัญหา ส่วนค่า stat เนี่ยครับคือความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า ซึ่งผมลองเทียบดูกับตัวละครสายต่อสู้ทุกตัวแล้ว ดูเหมือน Gale Wind จะเป็นตัวละครที่ความเร็วต่ำที่สุดในสายต่อสู้เลยนะครับ ทั้งนั้นที่เป็นตัวละครที่เป็นนินจานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้เป็นสายอุปกรณ์เหมือนอย่างโซนิกร่างใหม่เนี่ย มันอาจจะ โอ พี ไปนิดนึง ด้วยความที่มันมีความสามารถในการ stun นะครับ แล้วไม่ใช่ stun ตัวเดียวด้วยนะ แล้วถ้าให้ speed มันเร็วพอๆกับความ make sense ของการเป็นนินจาด้วยนี่คือก็ <laughs> god ได้แหละ ก็เพื่อความ balance ของเกมเนอะตัด logic นินจาทิ้งไป <laughs> โอเค ทีนี้ก็เรามาดูที่ความสามารถแรกกันนะครับ ความสามารถแรกความสามารถโจมตีธรรมดาของ Gale Wind นะครับ จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว สอง ครั้งติดต่อกัน อันนี้จะสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Gale Wind นะครับ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับสถานะบาดเจ็บภายใน ซึ่งถ้าถูกโจมตีไปเนี่ยก็จะโดนความเสียหายไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่าที่อยากให้สังเกตก็คือว่าความสามารถในการโจมตีธรรมดาเนี่ย คือตัวละครที่สามารถสร้างสถานะบาดเจ็บภายในได้เนี่ย ถ้าเทียบกับในเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนนี้เนี่ย ก็จะมีตัวละครหลายตัวเลยนะที่สามารถสร้างสถานะบาดเจ็บภายในด้วยการโจมตีธรรมดาได้ แต่ว่าจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีกแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ Gale Wind เนี่ยจะให้ได้เพิ่มเติมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็โดยรวมคือออกจากธรรมดาอยู่แต่ว่าความเสียหายที่เพิ่มเนี่ยมันก็มากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูที่ความสามารถ ultimate กันบ้างนะครับ ความสามารถ ulti ของ Gale Wind เนี่ยครับก็คือเป็นการโจมตีหมู่นะครับ เป็นรูปแบบของกากบาทเป็นจำนวน สี่ ครั้ง สร้างความเสียหายทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ stun เป็นจำนวน สอง ตัว แต่ว่าจะติดแบบสุ่มนะครับ ซึ่งจำนวนรอบที่จะติดเนี่ยก็จะเป็นแค่ หนึ่ง รอบเท่านั้น อันนี้เนี่ย ฟังดูมันโกงไหม ก็ไม่นะ ไม่นิดอะโกงเยอะเลยล่ะครับ <laughs> แต่ว่านะครับ อันนี้มีจุดที่น่าดูนิดนึงก็คือว่าตรงเนี้ยไม่ต้องใช้ลูกแก้วพลังงาน สอง จุดนะครับ แต่ว่ามันจะไปลดค่าหลอดพลังงานของฝ่ายตัวเองแทน เก้าร้อย จุดนะ ถ้าเกิดว่าผมตีความมันไม่ผิดนะครับ มันน่าจะประมาณนี้ ทีนี้ลูกแก้วเนี่ย ลูกแก้วหนึ่งลูกผมจำไม่ได้แล้วว่าต้องใช้ค่าหลอดพลังงานทั้งหมดกี่จุดนะครับ ถึงจะได้ลูกแก้วหนึ่งลูก แล้วถ้าเกิดว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะใช้พลังงาน หนึ่งพัน จุดมั้งถึงจะได้ลูกแก้วหนึ่งลูก แต่มีจุดที่ผมสงสัยอยู่นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีลูกแก้วเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งลูกเนี่ยเราจะสามารถใช้ ulti ของ Gale Wind ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ในสถานะของลูกแก้วไงครับ มันไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นค่าหลอดพลังงานเนาะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นในกรณีที่ว่ามันต้องเป็นค่าหลอดพลังงานก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ ulti ของ Gale Wind ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นลูกแก้วแล้วพอใช้ปุ๊บลูกแก้วก็ลดลงค่าหลอดพลังงานลดลงแบบนี้เนี่ยมันก็จะโกงไปหน่อยเนาะ น่าจะเป็นกรณีแบบแรกมากกว่า ก็คืออยู่ในเงื่อนไขที่ว่าหลอดพลังงานเนี่ยใกล้จะครบเต็มแล้วถึงจะสามารถใช้ ulti ของ Gale Wind ได้ ก็เดี๋ยวต้องไปลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่คิดเอาไว้หรือเปล่านะครับ คราวนี้ก็มาดูกันที่ความสามารถสุดท้ายนะครับ ก็คือ Passive Skill นะครับ Passive Skill ของ Gale Wind เนี่ยก็คือว่า จะลดความเสียหายจากการโจมตีที่ไม่ใช่ critical ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะคล้ายๆของโกเคสึนะครับ แล้วก็หลังจากที่มีตัวละครใดก็ตามเคลื่อนไหวเนี่ย ก็จะทำการโจมตี follow up ใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเลย ซึ่งจะสร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นจำนวน สาม ครั้งใน หนึ่ง รอบนะครับ อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับโกเคสึผสมกับแฟลชประกายแสงหรือเปล่า แต่ว่าเป็นแฟลชประกายแสงกรณีที่ไปเน้นโจมตีตัวที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุด ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือทั้ง สาม skill ผมลองแปลมาจากใน Google Translate เลยนะ แล้วก็หาข้อมูลนิดหน่อยจากในเว็บไซต์ดู ไม่แน่ใจว่ามันจะมีจุดไหนผิดไปบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็รอดูอีกทีตอนมันเข้าไทยก็แล้วกัน น่าจะคงปีหน้าเลย <laughs> ทีนี้มาดูที่ในส่วนของ perk ของ Gale Wind กันบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยผมเห็นเลข สามสิบเจ็ด ที่ผมเดาได้และน่าจะหมายถึงนินจารุ่นที่ สามสิบเจ็ด ก็คือรุ่นเดียวกันกับ Gale Wind ก็จะมีอีกตัวคือ Hellfire Flame นะครับ ซึ่งน่าจะเข้ามาในอนาคตแน่ๆแล้วล่ะ แต่ผมลองให้ Google แปลเผื่อดูนะ <laughs> อ่า อ่า อันนี้ perk ทองคำ สามสิบเจ็ด งวดนะครับถ้าได้มาแล้วเนี่ยค่าพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันที่สองกับสามนะครับก็จะเป็นปฏิบัติการแก้แค้นกับชักชวนในป่านะครับ ทั้งสองอันนี้เนี่ยก็จะได้ค่าพลังโจมตีกับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็น Hellfire Flame เหมือนกัน ถ้าคิดไว้ไม่ผิดก็เป็น Hellfire Flame ทั้งสามตัวเลยนะครับ ช่องที่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอะไรนะก็โดยรวมเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจะก็ถือว่าโกงอยู่นะเจ้าตัวนี้ เพราะว่านอกจากจะตายยากเหมือนโกเคสึแล้วเนี่ย ก็ยังตีแรงตีเจ็บแล้วก็ติดสตันอีกต่างหากนะครับ ส่วน ลำดับขั้นในการโจมตีเนี่ยผมมองว่า Gale Wind ไม่ไม่น่าเหมาะจะเป็นตัวเปิดสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นตัวลำดับแบบตัวที่สามหรือตัวที่สี่ในการโจมตีนะครับ เพราะว่าเราควรจะให้ตัวแรกๆเนี่ยทำการโจมตีให้เกจพลังงานมันขึ้นก่อนนะ แล้วค่อยต่อด้วย Gale Wind อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆที่ผมลองไปทำการบ้านมา เดี๋ยวเอาไว้รอเข้าไทยก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสรุปรายละเอียดอีกทีนึง เพราะว่าผมไม่มีตั๋วดำในการสุ่มตัวนี้นะ ดังนั้นผมก็จะไม่ทราบเลยว่าถ้าอัปเกรดพวกอาวุธสามดาว แล้วก็อัปเกรดดาวเพิ่มแล้วเนี่ยมันจะได้ค่าอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ